สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็จัดเครดิตกันเข้ามาที่
新来的谢。
หนึ่งหมื่น บาทเลยนะทุกคนนะเออมาช่วงนี้
大家小心，
จับเครดิตกันเข้ามาเยอะพอสมควรช่วงนี้นะอ่ะเดี๋ยววันหลังจะลดลงเหลือ
我听牌了。
bet น้อยๆดูบ้างเนาะโอเคช่วงนี้ขอละกันมันกำลังอัพใหม่นะ
么事啊？快点打噻！
เออนี่นี่เข้าไป ขอบโกยก่อนนะทุกคนนะ bet สองร้อยไปเลยวันนี้
两倍
อึ๊บ อืมอ้าว อ้าว มาอย่างห้าวเป็นไงเล่าอุ้ย เฮ้ยทุกคน
红中，
二条，
两倍
อือหือ bet ตั้งสองร้อยเชียวนะอย่านะ
五条，
两倍
โอ้โห มามามาขอสักสิบรอบให้มัน auto สักสิบรอบดูสิ เผื่อมันจะมาเผื่อมันจะอะไรให้นะทุกคนโอ้โห
红中，
二条，
เออยังไหลอยู่ไป อือหือ
八
อุ้ย scatter ขออีกตัวอุ้ยนู่นขึ้นอยู่ข้างบนไม่ร่วงโอ้โหเสียดายอ่ะเออ
东园一点红，
两倍
五条，二条，
เออไหลอยู่ต่อไหมอืมต่ออยู่ อุ้ยอุ้ย
二条。
ทุกคนมังกรเขียวมังกรเขียวโอ้โหโดนยังไงก็โดนสี่หมื่นโอ้ยถอนทุกคนแบบนี้ไม่อยู่แล้ว
白板
เฮ้ย มันน่ากลัวอยู่นะทุกคนนะ bet ตั้งสองร้อยเชีย โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ